สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนลินีชุนกวงค่ะ ชื่อเล่นว่าเส้นได้ รหัสนิสิต 61040087 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปเต้นตาราง 9 ช่องค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ะน่ารัก อยู่อยู่อยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยได้ได้ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงจะแซงใครทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกทีย้ายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆ อย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
ค่ะ ข้อคิดแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ข้อคิดอย่างแรกนะคะก็คือการมีสติค่ะ เพราะการเต้นนะคะต้องมีสติแต่ละแบบก็แตกต่างกันไปค่ะและที่สำคัญนะคะได้การออกกำลังกายค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ